สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ นี่ อันนี้เรียกว่า crocodile อ๋อ Crocodile โอเค ก็ dog สุนัข ต่อไปก็นี่ cow โอ้ ขาหักเฉยเลย แล้วก็นี่เจ้า zebra ม้าลาย ต่อไปก็เจ้า dinosaur นี่เป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์คอยาวนะครับ ต่อไปก็นี่ fish ปลา เฮ้ย ปลาวิ่งบนพื้นได้ด้วย อ๋อ โอ้โห โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เหลืออะไรอีก นี่เจ้ากอริลลานะครับ กอริลลา โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากเพื่อนกดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย